สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอุ้ยนะครับ EdenTurf นะครับปูหญ้าเทียม ซึ่ง ในทุกทุกคลิปที่ลงมาก็คงจะเบื่อกันแล้วนะครับ เพราะว่าเจอแต่คลิปปูหญ้าเทียมอย่างเดียว และวันนี้จะพา ทุกท่านนะครับ มาดูปัญหาของ บ้านหลังนี้นะครับ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับต้นจิกน้ำที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ต้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้นที่มีราก ชอนไชไปทั่วนะฮะพอเจอน้ำฝนน้ำดีๆหน่อยเนี่ย ก็จะไปผุดขึ้นตรงนั้นตรงนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะ ปัญหาของเราคืออะไรเวลาเราจะมาปูหญ้าเทียม นะฮะ ถ้าเกิดว่า รากนะฮะ เนี่ยฮะต้นอยู่นู่นนะฮะต้นอยู่นู่นนะครับ รากมันยาวขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เนี่ยฮะยาวมาผุดตรงนั้นตรงนี้ที เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะตัวนี้นะครับรากของต้นจิกน้ำ นะฮะว่าแข็งแรงขนาดไหนผมดึงไม่ออกผมบอกดูนี่ไม่ใช่รากนะฮะหลุดจากตัวลำต้นนะฮะรากอยู่ข้างใน นะฮะต้นจิก นะฮะ ต้นเขาอยู่นู่นนะฮะแต่รากเขาไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราปูหญ้าเทียมไปแล้วเนี่ย สุดท้ายไอ้ต้นหน่อพวกนี้แหละ มันจะดันหญ้าเทียมขึ้นมานะฮะจะดันหญ้าเทียมทำให้หญ้าเทียมมันแบบโป่งขึ้นมานี่ผมให้ดูรากใกล้ๆใจรากแข็งแรงมากนะฮะดึงไม่ออก วันนี้เราก็เลยต้อง มากำจัด ไอ้ต้นนี้แหละ ถอนรากถอนโคนนะฮะเอาตัวแม่ออกไปเลย นะครับ วันนี้เราก็เลยตัดสินใจกันว่ากับทางลูกค้านะครับ ตัดสินใจกันว่าเราจะ เคลียร์ต้นนี้ออกไปเลย แล้วเดี๋ยวเอาต้นไม้ตัวใหม่มาลงแทน โอเคครับ เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ว่าก่อนปูหญ้าเทียมบางครั้งก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะปูไปต้องดูข้างล่างว่าเป็นยังไงพื้นเป็นยังไงมีซอฟมี อะไรหรือเปล่าที่จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ ไม่ใช่มาถึงปั๊บปูอย่างเดียว วันหน้าเกิดปัญหา ลูกค้าก็ต้องตามเราเข้ามา เก็บงานมาแก้ไขงานอีกอยู่ดีนะครับ เสียทั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเราก็เสีย เวลาในการทำงานต้องมาวิ่งแก้ปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวปูหญ้าเทียมเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆให้ชมกันครับ